ต้องขึ้นฮอดบรรยากาศแบบนี้พี่น้องยให้เป็นลูกสาวห้สาวนายสมัยยังน้อยต้องผ่านจุดนี้ซ่อนประก,กัดพี่น้อยหปากกัดพีที่สองของสาครหาประก,กัดวันนี้มาจะมาเจอหมูเ่อนอยู่พี่ได้จากตัวแล้ว สะคอนได้หะได้เทศสบัตัวน้อยหวะสะคอนโอ้พูนลำยมีขึงพุไนได้อาของอย่างนะอ๋อสะคอนมันวนบไปติาพื่นมวญาติก,ากันโอ้ได้หลายตัวเลยด้เหรนตัวเดี่ยว,ว่วะตัวแม่ปอย คุณมึงดูไ<แ>ฟสิได้แม่เปล่าทำไมอาดแ,แบบนี้พี่น้องเอ้ยไอ้กาต้องสีขิดหอดเด้นน่ไอยังน้อยต้องห่านจุดนี้เนะาะประกาศเอาไปขายวะาไปเลี้ยง

<laughs> ừ, kiểu ông thùm lưới Tổ đấy hả nà Hiền này phải đoàn đi Bỏ cắt đấy nè Cắt nà cắt lạt đấy nè Á à, á mẹ, á mẹ á á á đây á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  Ha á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  ก็ฟาด,ดกัน้<อ>นปัวน่โอนตกทอด,ดมีทีเเออเออเอืมไปดูเถิงคุณมีวัดโสเถิงคุณพูดทางหน้าคุณลมิแอนไางบ่ได้ไปสะคอนยากเข้าเลยสะค้อนสีเมือแล้วเบิงนี่นะโอ้ยไไหหอย่ยยยยย โอ้แม่นแท้ฮะแม่นแท้แตนแตนตอดสะคอนเอาเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเดะได้อีกหล่อเดะผู้เขียวเลยเห็นบน้อยอืป้าเขียวงามแท้เข็ดรออะไรอ่ะจูสองตัวโอ้ยกระเ็น เขียวงามขนาดเอ้อูดอตัวสกอนต้องเอาขึงไหมโอ้ยบ่แม่ซื้อขึงให้มาดเขียวอุ้มทุ่มเลยเด้ได้อีกแล้วโอ้โหเจ้ตัวผู้เราบอกนะตัวแม่ห่วะเบ่ด้ แมดบอกง่าี้นี่ได้ตัว่าานี้แม่บอ่ตัวผู้ีบ่แม่แมโอ้แม่อนโอ้เก่งขนาดผู้ตัวู้ตัวแม่ตัวแม่เหีบผู้เห็นเห็นบ่ฟอดหูดทีะอะไรไมสะอะไรอ๋อชิมาใ่กันไหมมาใกันไหม ง่ายไปแหละแถวนั้นแหละกูขี้ส้นเลยแบบนี้พูงก็ไปขี้นะเอนะอ,อตื๊นนะเขาเขาเขาพูดต่ในี้นตื๊นนะบรรยากาศแถวนี้สิ่น้องเต้นเต้นตนจะไปเตน้ <laughs> ตน,ต,น <laughs> ตอดสะคอนกี่นี่นะ <laughs> ไปแม่สอนซอยมู่ไหม เออโบเหลือเจ้าซีได้อีกแหละฮะเรือเจ้าได้เมื่อกี้นี่ตีเขียวเขียวฮะนี่มันโตมันโวะมันโตมันตื้นตอนอาเอาปลาเมืออืมครับเนาะสะคอนเนาะเาวเอาเาวเอาฟอดกระเจี๊ยบอีกละใช้เบอร์ไหนเบิรงไหนดู ใส่กล้องมึงเดูมันเป็ียนจากไหนพราประกาศโอ้เมียนเทไดอยู่ไหนอะไ่น่ะอยู่รีอยู่เหรอโบยู่โบยู่นะพอสอบกั้งชอบเนาะมันอยู่แนวนี้เนาะประกาศเนาะอุ้ยกระปีอีกตัวนะผายมู่ให้มู่ซะคข้คอนมึงเด้อกระปียังไง โอ้มันอยู่แนวน,นี้เนาะขะเบ่งรู้สะคอนนี่บวกนี่ดเดบบได้หรออาวะสะคอนบวกบวกเลยฟังรู้อืมต้องแม่นขึงสะคอนเบ่งมืออืออือาลงแล้วบอ ้กบยกิงสัตว์ดีไม่รอดได้ไงไอ้านสะเลยบ่สะังเหอสะมันแห้งเลยเหรอบ่ฮโอ้มันอยู่แนวนี้เนาะอยู่น้ำสร้างนี่ประกาศนะ Kiểm soát hả? Ừ. cho áo lực này nè nè một tí à Lưu, lực Tôi đi nữa อยู่บวกนี่ต้องมีแหละนี่ยสะคอนโอ้แตนเตียนตอดสะคอนอยู่นี่โอ้อยู่บวกนี่ต้องมีสะคอนเนาะในบวกนี่เนาะอือนี่นะต้องมีแทบวกทุกคนบวบ่มี โอ้บหเดีคยู่มนันสิสะให้ซสอนไปเลยแม่สอนอ้อมไหมอาขักขักขักที่น้องอากาศแบบนี้หายากเด้อนี่สะคอนสะคอน โมแตนได้ฮะมันสั้นขาเดยฮะอะไรอืมขักักักเมื่อกี้นี้ขาเจ้าจเอาบอบวกนี้พวกนี้นะสะคอนนี่เด็ดดีเลยพวกนี้มันขันเจ้ายังมวยซ่อนมันซ้อนหรอวะซ้อนอีบุ้งไหมเอาแถวกลางไหมสะคอนซ้อนกลางน้ำเลย มูซ่อนคล้อกเลยดิออออคลอกพวกนี้ซ่อนเออนั่นนั่นแหละเฮ็ดเฮ็ดยังได้จักตัวเนาะตีตัวสะคอนด้เบอร์นี่นะเออบัเหลือบาที่ได้ดิได้เหรอวะดิเฮ้ยใส่ดำเส่ยดำปึ๊กลูกมันอือโอ้ตัวเม่ สค้ <laughs> อนตัวแม่มันลูกเหมือนดั่มดัด่มขนาดนี่ได้ด้ยปล่อยปล่อยโอ้ดีใจเวอร์ดอ่ะเออเมย์พี่น้องเมืองสะคอนต่อไปพอดีได้สองคลิปเด้อมวันนี้นะเอ้าเมืองสะคอนนี้บรรยากาศชีวิตยัยงน้อยเป็นสี่ด็พี่น้องเอ้ย หาวิงยากได้เนี่เวิงลวอาจจะคิดหอดตอนตัวเองยังเคยไปซอกไปห่าซ่อนซ่อน